พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้าอยู่ในโรมบทที่8นะครับข้อที่31ถึง39พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับผมจะอ่านจากฉบับ แปลมาตรฐาน2011นะครับ โรมบทที่8นะครับข้อที่31นะครับถึง39โรมบทที่8นะครับข้อที่31ครับ ถ้าอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ พระองค์ผู้ไม่ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เองแต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคน ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ ใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้ว ใครจะเป็นผู้ลงโทษอีก พระเยซูคริสต์หรือผู้สิ้นพระชนม์แล้วและยิ่งกว่านั้นอีกพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาแล้วจากความตาย พระองค์สถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและทรงอธิษฐานขอเพื่อเราด้วย ข้อที่35นะครับ แล้วใครจะทำให้เราขาดจากความรักของพระเยซูคริสต์ได้ จะเป็นความทุกข์หรือความยากลำบาก หรือการเคี่ยวเข็ญหรือการกันดารอาหาร หรือการเปลือยกายหรือการถูกโพยภัยหรือการถูกคมดาบหรือ ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เพราะเห็นแก่พระองค์ข้าพเจ้าจึงถูกประหารวันยังค่ำและนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่า ข้อที่37ครับ แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เรามีชัยชนะเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่าแม้ความตายหรือชีวิต หรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ทั้งในปัจจุบันนี้ หรือสิ่งซึ่งจะมีอยู่ภายหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลาย หรือซึ่งสูง หรือซึ่งลึกหรือสิ่งใดๆ อื่นที่ได้ทรงสร้างไว้แล้วนั้นจะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นข้อความหนุนใจนะครับ นะของอาจารย์เปาโลนะครับถึงผู้เชื่อ นะคริสตจักรของคริสตจักรที่โรมนะพี่น้องครับอาจารย์เปาโลได้บันทึกนั้นในโรมบทที่8นะท่านได้พูดถึงชีวิตฝ่ายวิญญาณครับ ชีวิตของผู้เชื่อที่ดำเนินชีวิตอยู่ในพระคริสต์ นะดำเนินชีวิตโดยที่มีพระวิญญาณทรงนำในชีวิตครับชีวิตที่ยอมจำนน อยู่กับพระเยซูและพระเจ้าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่กับเขา นะพระเยซูอยู่ประทับอยู่กับเขาครับเป็นองค์อิมมานูเอลในช่วงเขาครับ คนใดก็ตามครับที่อยู่ในพระคริสต์ นะมีพระเยซูอยู่ในชีวิตดำเนินชีวิตโดยที่มีชีวิตที่เรียกว่ายอมจำนนกับพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเยซูทรงทำนะครับ พระเยซูทรงเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดานะครับพระเยซูนั้นทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักและความเมตตา คนนี้แหละครับนะที่มีชีวิตอยู่ในพระเยซูพระเยซูอยู่ในเขาอยู่ในพระคริสต์นะครับ เขาจะเป็นคนที่มีชัยชนะในการดำเนินชีวิตครับพี่น้องนะนี่คือธีมหลักนะครับคือความรักของพระเจ้าครับ อยู่กับเรา นะอยู่กับผู้เชื่อและผู้เชื่อที่มีความรักของพระเจ้านี้ในชีวิตเขานะครับมีพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาครับ ชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยจะประกอบด้วยชัยชนะพี่น้องครับ ดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะในพระเยซูพี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกชัดเจนนะครับ ว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามนะครับจะไม่สามารถทำให้เราขาด นะขาดจากความรักของพระเยซูได้อาจารย์เปาโลได้บอกนะครับว่าเมื่อพระเจ้าอยู่กับเราแล้วใคร จะขัดขวางเราได้ นะและอาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าการที่พระเจ้าอยู่กับเรานั้นเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน นะการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูที่ไม้กางเขนนะครับเป็นผู้ที่จ่ายชำระโทษให้กับเราแล้ว นะดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถที่จะกล่าวโทษเราได้แล้วอีกต่อไปพี่น้องครับนะข้อที่33บอกเลยนะครับ ใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้พี่น้องรู้ไหมครับว่าใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ใครฟ้องเราพี่น้องรู้ไหมครับ นะภาษากรีกในที่นี้นะครับคนที่ฟ้องเรานะครับความจริงแล้วก็คือมารซาตานนั่นเองพี่น้องครับ นะเพราะหน้าที่ของมันนั้นก็คือเป็นผู้กล่าวโทษ มันกล่าวโทษ เรานะครับกล่าวโทษมนุษย์ตั้งแต่สมัย เรียกว่าปฐมกาลแล้วครับตั้งแต่สมัย พระพันธสัญญาเดิมนะจนถึงวันนี้ครับมันก็ยังเป็นผู้กล่าวโทษเราอยู่พี่น้อง แต่ว่าขอบพระคุณพระเจ้าครับในพระเมสสิยาพระเยซูคริสต์เจ้านะที่ไม้กางเขน คำกล่าวโทษใดๆในความบาปนั้นได้ถูกจ่ายราคาแล้วครับโดยพระเยซูคริสต์เจ้าที่ไม้กางเขนนะพระคัมภีร์จึงอาจารย์เปาโลจึงบอกนะครับ ใครจะเป็นผู้ที่ทำให้คนชอบธรรมของพระเจ้าเรียกว่ากล่าวโทษได้อีก นะพระเจ้าทรงทำให้เราเป็นคนชอบธรรมครับข้อที่33แล้วใครจะลงโทษเขาได้อีกคือพระเยซูใช่ไหมพระเยซูพระองค์นี้ผู้ทรงสิ้นพระชน นะจ่ายราคาแล้วครับที่ไม้กางเขน แล้วพระเยซูพระองค์นี้ในข้อที่34นะครับเมื่อสิ้นพระชนม์แล้วพระองค์ทรงทำให้เป็นขึ้นจากความตาย step ที่2นะครับหลังจากเป็นขึ้นจากความตายข้อที่34อาจารย์เปาโลบอกต่อครับพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะครับประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าพระบิดา พระองค์ทำอะไรครับไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับที่บ้านที่เบื้องขวาพระเจ้าพระบิดาเพราะมีบอกชัดเจนครับ อาจารย์เปาโลบอกชัดเจนครับทำอะไรครับและทรงอธิษฐานขอเพื่อเราด้วยพี่น้อง ในเวลานี้พระเยซูประทับที่เบื้องขวาพระเจ้าพระบิดานะครับพระเยซูอธิษฐานวิงวอนเพื่อเราครับกับพระเจ้าพระบิดา อาเมนนะพี่น้องครับนะขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเราครับและยังทำอย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้ที่เราฟัง การแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวอยู่ในพี่น้องนะพระเยซูก็ยังคงอธิษฐานขอกับพระเจ้าพระบิดาเพื่อเราครับปกป้องเรา จากใครครับจากมารครับที่มากล่าวโทษ เรากับพระเจ้า พี่น้องครับพระเยซูชำระหมดแล้วพี่น้องครับถ้าเปรียบเทียบนะครับเหมือนเราไปกินข้าวกับเพื่อน นะเราไปกินข้าวกับเพื่อนมื้อแพงเลย นะมื้อแบบอย่างแพงเลยครับกินอาหารมิชลินสตาร์อย่างดีเลยนะพี่น้องครับ นะปรากฏว่าเพื่อนเราเนี่ย นะที่รักเรา เขาแอบไปจ่ายตังค่ากินเรียบร้อยแล้วครับค่าโต๊ะ จ่ายเรียบร้อยแล้วโดยที่ไม่บอกเรานะ แล้วพอเราจะมาจ่ายเราก็อ้าวเพื่อนรักเราแอบจ่ายไปก่อนแล้วนะครับ พี่น้องครับถ้าเราจะจ่ายซ้ำ จ่ายได้ไหมพี่น้องครับ ไม่ได้แล้วพี่น้องครับนะเพราะว่าร้านเขารับ การชำระ โดยเพื่อนที่รักเราไปเรียบร้อยแล้วครับ แม้เราอยากจะจ่ายเราก็จ่ายไม่ได้ครับแล้วเราก็ไม่มีปัญญาจ่ายด้วยพี่น้องครับเพราะมันแพงมาก เปรียบเทียบก็อย่างนี้ครับความบาปของเรานะครับ เป็นเหมือนกับสิ่งที่ต้องจ่ายครับเป็นหนี้พระคัมภีร์บอกเป็นหนี้นะพี่น้องครับและเป็นหนี้มหาศาล ซึ่งเราไม่มีปัญญาจ่ายครับ แต่พระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์มาสิ้นพระชนม์และจ่ายชำระความบาปเราครับด้วย ชีวิตของพระองค์ที่ไม้กางเขน เมื่อพระเจ้าชำระจ่ายให้เราแล้วโดยชีวิตของพระเยซูเราไม่ต้องจ่ายอีกแล้วพี่น้องครับ เราไม่ต้องจ่ายบาปทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต พระเยซูชำระให้หมดแล้วพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือความรักของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราได้รับการชำระทั้งหมดแล้วนะครับจึงไม่มีใครสามารถกล่าวโทษเราได้อีกพี่น้อง มารซาตานที่มีหน้าที่กล่าวโทษเรานะพี่น้องครับที่มันฟ้องร้องฟ้องผิดเรากับพระเจ้าพระเยซูประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์พระเจ้าพระบิดาครับ และอธิษฐานทูลขอเพื่อเรา ทุกครั้งที่พระเจ้าพระบิดามองชีวิตของเราลงมาเมื่อมารกล่าวโทษ สิ่งที่พระบิดาเห็นคือองค์พระเยซูครับพี่น้องครับ เพราะว่าเราอยู่ในพระคริสต์นะพระเยซูได้ถอดเสื้อคลุมของพระองค์ครับอันความชอบธรรมเสื้อคลุมเป็นความชอบธรรมห่มเราไว้แล้วพี่น้องครับด้วยความชอบธรรมของพระเยซูพี่น้องครับเมื่อเรารับ การไถ่ของพระเยซูที่ไม้กางเขนพี่น้องครับนี่คือจึงบอกว่าการที่เราดำเนินชีวิตในพระคริสต์ในพระวิญญาณนั้นเราจึงดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่มีชัยชนะแล้วพี่น้อง นะขอบคุณพระเจ้าแล้วนี่เป็นหลักศาสนศาสตร์ที่สำคัญมากนะครับในชีวิตของผู้เชื่อดังนั้นจึงไม่มีสิ่งใดครับที่สามารถกล่าวโทษเราได้แล้วคำถามถัดมาคำถามที่2อ้าว นะแล้วเราก็ยังคงทำบาปได้สิถ้าอย่างนั้นเราคงทำบาปต่อไปเรื่อยๆได้ไหม ในโรมอาจารย์เปาโลบอกครับอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย อาจารย์เปาโลครับผู้ที่อยู่ในพระคริสต์แล้วเนี่ยผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ สำนึกในพระคุณพระเจ้าอยู่ในพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์ เขาจะสารภาพบาปกับพระเจ้า พระวิญญาณจะเปิดเผยสำแดงครับ รับการยกโทษจากพระเจ้า รับการชำระ และรับกำลังครับ จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะช่วยเราครับ ให้หลุดพ้นนะจากโซ่ตรวน พันธนาการทาสของความบาปพี่น้อง แน่นอนพี่น้องครับ พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายว่าเราหลุดพ้นภายในวันเดียว ชั่วพริบตาเดียว มีบาปบางอย่างครับที่หลุดทันทีนะพี่น้องครับ แต่สิ่งต่างเหล่านี้ครับใช้เวลาพี่น้องครับ ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ เราไม่เหมือนคนบาปที่ไม่มีพระเจ้า คนเหล่านั้นเขามองไม่เห็นแม้กระทั่งสิ่งที่เขาทำว่ามันบาป นะเพราะเขาไม่มีพระวิญญาณในชีวิตครับ แต่เราที่เป็นผู้เชื่อครับ พระวิญญาณจะส่องสว่าง พระวิญญาณจะเตือนสติเรา พระวิญญาณจะสำแดงและเปิดเผยด้วยความถ่อมสุภาพ เห็นความบาปในชีวิตของเราครับ เห็นความมืดในชีวิตของเรา และให้เรากลับใจใหม่ สำนึกผิดกลับใจใหม่ รับการยกโทษจากพระเจ้า และรับกำลังจากพระองค์พี่น้องครับ นะต่างจากคนที่ไม่มีพระเจ้านะครับ ไม่มีพระวิญญาณในชีวิต หนึ่งคือตาบอดเลย มองไม่เห็นครับ อยู่ในความมืดว่าตัวเองนั้นทำความบาปอยู่ มีเยอะนะพี่น้องครับ ที่เขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วเขาคิดว่าไม่มีอะไรเฉยๆ นะ ประการที่สองพี่น้องครับ ถึงแม้เขารู้ว่าทำผิด และเขาสำนึกผิดนั้นพี่น้องครับ บาปของเขาก็ไม่ได้รับการชำระครับ เพราะเขาไม่มีปัญญาจ่าย ไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ด้วยตัวเองพี่น้องครับ เขาจะจมอยู่กับความทุกข์อยู่กับความบาปตลอดชีวิตของเขา ข่าวดีพี่น้องครับ ข่าวดีคือมีคนจ่ายให้แล้ว เขายินดีรับหรือเปล่านั่นเองพี่น้องครับ เพราะพระเจ้าจ่ายหนี้ให้กับเขาแล้วพี่น้องครับนะ ประการที่2นะพี่น้องครับ ดังนั้นเราที่เป็นผู้เชื่อแน่นอนครับ เรายังอยู่ในกระบวนการชำระให้บริสุทธิ์ นะ มีบาปบางอย่างครับที่พระเจ้ายังคงทำงานในชีวิตของเรา ซึ่งต้องอาศัยที่เรานั้นร่วมมือกับพระเจ้าด้วยพี่น้องครับ ร่วมมือกับพระวิญญาณนะ ในการที่เรานั้นจะชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ แต่แน่นอนครับ วันนี้เราดีกว่าเมื่อวานแน่นอน นะ วันนี้เรามีชีวิตที่เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นกับเมื่อวาน กับเมื่อปีที่แล้ว กับเมื่อหลายปีที่แล้วครับ เมื่อเราเดินกับพระเยซูอยู่ในกระบวนการชำระให้บริสุทธิ์ และอีก10ปีข้างหน้า อีก5ปีข้างหน้าครับ เราจะมีชีวิตที่เป็นเหมือนพระเยซูมากกว่าในวันนี้พี่น้องครับ นี่เป็นความจริงนะในการเดินไปกับพระเจ้าครับนะ อาเมนนะพี่น้องครับนะ ดังนั้นสิ่งสารพัดเก่าๆนั้นก็ล่วงไปที่อาจารย์เปาโลบอกนะครับ นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนะ เราอยู่ในกระบวนการครับ และนี่คือชีวิตของกระบวนการของการชีวิตของผู้ที่มีชัยชนะในการดำเนินชีวิตครับพี่น้องครับนะ เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์พี่น้อง พี่น้องครับ ประการที่2นะครับ พระคัมภีร์อาจารย์เปาโลพูดต่อครับ สิ่งใดจะทำให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ข้อที่35ครับนะ จะเป็นความทุกข์ ความยากลำบาก การเคี่ยวเข็ญ การเปลือยกายหรือการกันดารอาหาร ความทุกข์ยากลำบากนะครับ ในข้อที่38อาจารย์เปาโลพูดต่อครับ ความตายเหรอ ชีวิต ทูตสวรรค์ เทพเจ้า หรือสิ่งที่จะมาในปัจจุบัน สิ่งที่มาในภายภาคหน้า หรือฤทธิเดชอำนาจใดๆเหรอ หรือที่สูงหรือที่ลึกหรือสิ่งใดๆที่พระเจ้าทรงสร้างในจักรวาลนี้จะไม่มีสักสิ่งเดียวที่ทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ซึ่งอยู่ในพระเยซู อาจารย์เปาโลบอกครับ ผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะ มีพระเยซูอยู่ในชีวิตดำเนินชีวิตอยู่ในพระวิญญาณ นะแม้แต่ความตายก็ไม่สามารถมีชัยชนะเหนือเขาได้ครับ นะแม้แต่ทูตสวรรค์เทพเจ้าเทพทั้งหลายนะครับก็ไม่สามารถพรากเราครับจากความรักของพระเยซูในชีวิตของเราได้พี่น้องครับ แม้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันหรือในอนาคต ความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งที่จะถาโถมเข้ามาพายุในอนาคตความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือฤทธิ์อำนาจหรือผู้มีอำนาจใดก็ตามครับนะทั้งในที่ทำงานทั้งใน ที่ไหนก็ตามครับที่จะทำให้เราเกิดความทุกข์เกิดความยากลำบากพี่น้องครับอาจารย์เปาโลย้ำชัดเจนครับว่าสิ่งต่างเหล่านี้ทั้งหมดนั้นจะไม่สามารถพรากเราได้ครับจากความรักของพระเยซูพี่น้อง นะและเรามีชัยชนะเหลือล้นได้ครับโดยพระองค์โดยพระเยซูครับผู้ทรงรักเราพี่น้องครับพี่น้องครับข้อความนี้หนุนใจเรานะครับวันนี้ไม่ว่าชะตาชีวิตของเรานั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม บางคนอาจจะ เริ่มกังวลเรื่องงานนะความไม่มั่นคงในงาน นะเริ่มมี เสี่ยงต่างที่เกิดขึ้นบางคนอาจจะได้รับความไม่ยุติธรรมในที่ทำงานหรือไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิต นะหรือว่าจะเป็น โรคร้ายนะที่จะนำมาสู่ความตาย หรือภูตผีบางคนมีภูตผีที่รบกวนรังควานอยู่พี่น้องครับนะ สิ่งต่างเหล่านี้ครับอาจารย์เปาโลบอกถ้าเราอยู่ในพระเยซูเราจะมีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง อาเมนนะครับรับไว้ด้วยความเชื่อนะครับชัยชนะเหนือทุกสิ่งครับเพราะพระเจ้าผู้ทรงรักเราพี่น้องครับนะความรักของพระเจ้าพบในพระเยซูครับผู้ทรงส่งพระบุตรของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักที่สุดนะมาสิ้นพระชนม์เพื่อเราไม่มีสิ่งใดที่รักไปมากกว่านี้แล้วพี่น้องครับอาเมนนะพี่น้องครับในโรมบทที่8 31-39บอกเราครับ ผู้เชื่อที่ดำเนินชีวิตในพระวิญญาณอยู่ในพระเยซู จะเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยอย่างมีชัยชนะ อย่างมีชัยชนะครับชัยชนะเหนือความฟ้องผิดในอดีตชัยชนะเหนือความฟ้องผิดในความบาปชัยชนะเหนือความทุกข์ยากลำบากในชีวิตไม่ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในอดีตในปัจจุบันหรือในอนาคตชัยชนะเหนือผีมารซาตานวิญญาณ เทพเจ้าทั้งหลายชัยชนะเหนือเทพทั้งหลายครับ ศักดิเทพทั้งหลายนะจะมีชัยชนะครับในพระเยซูคริสต์เจ้า นะนี่คือเป็นความจริงนะครับของผู้ที่อยู่ในพระคริสต์คือผู้เชื่อนั่นเองพี่น้องครับนะให้เรารับไปด้วยความเชื่อนะพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ โรมบทที่8สำหรับผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในพระเยซู อยู่ในพระคริสต์ พระวิญญาณทรงสถิตอยู่ด้วยพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเขาพี่น้อง พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับคำมั่นสัญญา พระสัญญาของพระองค์ว่าเขาเหล่านั้นจะมีชัยชนะ เขาเหล่านั้นจะ ได้รับการปกป้องจากพระเยซู และพระเยซูพระองค์นี้จะเป็นผู้ที่อธิษฐานทูลขอเพื่อเราที่เป็นผู้เชื่อพระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าที่ลูกรู้ว่าไม่มีสักสิ่งใด เลยที่จะพรากเราไปจากความรักของพระเยซูได้ ความรักของพระเจ้าได้ ที่พบในพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความทุกข์ยากลำบาก จะเป็นโพยภัย จะเป็นการกันดารอาหาร จะเป็นการเปลือยกาย จะเป็นความอับอาย จะเป็น ความตาย หรือจะเป็นชีวิต หรือจะเป็นบรรดาทูตสวรรค์ หรือจะเป็นเทพเจ้าทั้งหลาย พระบิดาเจ้าจะไม่มีสักสิ่งหนึ่งเลยที่พรากเราจากความรักของพระเจ้าได้ ลูกขอบคุณพระองค์เจ้าที่ความรักของพระเจ้านั้นจะติดตามลูกไป ขอบคุณพระองค์เจ้า อธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ พระเจ้าทำทุกอย่างด้วยความรักครับ และความรักของพระเจ้านั้น ไม่ย่อท้อและไม่พ่ายแพ้ครับ นะความรักของพระเจ้าในพันธสัญญาเดิมเรียกว่าแคสเซตนะครับ ความรักนิรันดร์ ความรักที่เป็นพันธสัญญา ความรักที่ไม่ล้มเลิก นะ ความรักที่จะไล่ล่าติดตามเรานะ พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมบอกนะครับ ความรักของพระเจ้าติดตามเรานะ ให้ภาพไม่ได้ตามแบบเอื่อยๆนะพี่น้องครับ ความรักที่พระเจ้าติดตามนั้นเหมือนสุนัขป่าไล่ล่าเหยื่อเลยครับ ความรักของพระเจ้าล่าเราแบบนั้นเลยครับ ตามเราแบบนั้นเลยพี่น้องครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ความรักของพระเจ้าจะตามเราไปพี่น้องครับนะ นี่เป็นภาพที่พระเจ้าให้กับเราครับ ว่าพระเจ้าไม่ทิ้งเรา และพระเจ้าอยู่กับเราพี่น้องครับ ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับ ไม่ว่าพี่น้องเผชิญกับสิ่งใดก็ตามครับ ที่กำลังสั่นคลอนความเชื่อของเราอยู่ โรมบทที่ 8 พี่น้องท่องไว้เลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งนะครับ ข้อที่ 37 ถึง 38 นะครับ 39 นะ แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เรามีชัยชนะเหลือล้นครับ โดยพระองค์ผู้ทรงรักเรา นะ ไม่ว่าความตายชีวิตทูตสวรรค์เทพเจ้า หรือสิ่งใดก็ตามครับ จะไม่สามารถทำให้เราพลาดจากความรักของพระเจ้าได้ ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าของเรา อาเมนนะครับ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ